สวัสดีครับ <coughs> นักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครู มาริโอนะครับ หรือคุณครูทศวรรษนะครับอ่า ก็มาเจอกันในรายวิชาสุขศุกษาและพลศึกษานะครับผม ในวันนี้นะครับก็มาเรียนในเรื่องนะครับ หนึ่งมิตรชิดใกล้นะครับคำว่าหนึ่งมิตรชิดใกล้นะครับแปลอีกในหนึ่งก็คือ เพื่อนนั่นเองนะครับอ่า สำหรับในชีวิตของนักเรียนนะครับ ของคนเราเลยนะครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ ก็จะเจอเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไรก็ต้องมีเพื่อนนะครับผม อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ การเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ และรู้จัก เพื่อนที่ดี ต้องทำยังไงนะครับผมอ่าไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นครูมีคำถามอยู่ ไม่กี่ข้อนะครับอ่า คำถามแรกนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับ มาโรงเรียน นักเรียนคุยกับใครบ้างนะครับ อ่า เดินเข้ามาในโรงเรียนปุ๊บก้าวเท้ามาโรงเรียนอันดับแรกเจอใครก่อน เจอคุณครูอ่า อันดับสองนะครับ เพราะว่าคุณครูจะยืนอยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหมครับ แต่นี้สถานการณ์ ไม่ปกตินะครับ ก็จะไม่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียน จะเป็นการเรียนออนไลน์แทนนะครับ สองนะครับนะที่เจอคือเพื่อน ไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่โรงเรียน นักเรียนก็จะเจอเพื่อนเล่นกับเพื่อนนะครับ ใช่ไหม ต่อมาคำถามที่สองนักเรียนต้องการมีเพื่อนในลักษณะ แบบไหนครับ อ่าเป็นเพื่อนที่ชอบแกล้งเราหรือเปล่า มีเพื่อนที่ ทำให้เราบาดเจ็บนะ ไม่แบ่งปันหรือเปล่า หรือต้องการเพื่อนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน หรือเปล่าอ่ะทีนี้ ถ้าเรียนต้องการแบบไหนนะครับ เราเรียนรู้ไปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไป อ่าก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักคำว่า เพื่อนกันก่อนนะครับ เพื่อนนะครับคือผู้ที่ กระทำดีต่อกันนะครับ เพื่อให้อยู่ร่วมกันโดย ไม่เลือกเพศเลือกวัย ไม่เลือกว่าไม่เลือกความรู้ว่าคนนี้เรียนเก่ง เรียนอ่อนเป็นเพื่อนกันไม่ได้ คนที่เรียนเก่งก็อยู่กับเพื่อนที่เรียนเก่งไปไม่ใช่นะครับ คนที่เรียนเก่งนะครับ ก็อาจจะเป็นเพื่อนกับคนที่เรียนอ่อนนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สองนะครับ เชื้อชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็เราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาตินะครับ เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ทั่วโลกขอแค่เราสื่อสารกันรู้เรื่อง อาจจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนร่วมร่วมโลกกันนะครับ และศาสนานะครับไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดคริสต์นะครับหรือนับถือศาสนาพุทธนับถือศาสนาอิสลามเราก็เป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมไม่แบ่งแยกชนชั้นนะครับไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนากันนะครับ ต่อมานะครับลักษณะเพื่อนที่ดีนะครับหนึ่งเลย มีน้ำใจนะครับรู้จักแบ่งปันอ่าสมมุติว่าได้ขนมมานะครับอ่ามีขนมมาอ่าต่างฝ่ายต่างมีขนมแต่เป็นขนมซึ่งแตกต่างกันอ่าเราก็อยากชิมของเพื่อนบ้างเพื่อนอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งเพื่อนไปก่อนเพื่อนถึงจะ แบ่งเรามาเมื่อเรามีน้ำน้ำใจรู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับอ่าก็จะมีมิตรมิตรภาพดีๆนะครับ ต่อมานะครับช่วยเหลือนะครับเมื่อเพื่อนมีปัญหาอ่าอย่างเช่น เรื่องการเรียนอ่าสำคัญเลยคือในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจบางคนอาจจะเข้าใจเพื่อนนะครับบางคนนะครับก็ให้ช่วยเหลือเพื่อนนะครับอธิบาย อ่าหรือมาทำงานร่วมกันแล้วก็มีปัญหาปุ๊บ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ ต่อมานะครับใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะอ่าทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือผู้ใหญ่ หรือเด็กถ้าเราใช้คำพูดที่ สุภาพ ไพเราะนะครับ ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมา อย่างเช่นไปซื้อของ พ่อค้าครับ ซื้อของหน่อยครับอ่าพ่อค้าถามว่าซื้ออะไรหนู อ่าซื้อสมมติว่าซื้อขนมสองห่อครับ ถ้าพูดอ่าพูดไพเราะพ่อค้า เอ็นดูเราอ่า เอาไอ้หนูเอาไปเพิ่มเลย ให้อีกแถมไปอีกหนึ่งห่ออ่านั่นคืออาจจะเป็นผลดีกับเราเมื่อเราใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะหรือพูดกับเพื่อนนะครับ เวลาใช้คำพูดที่ไพเราะนะครับอย่างเช่น นายเรา นายจะไปไหน เฮ้ยนายจะไปไหนวันนี้น่ะไปเล่นไหนดี อ่าเราว่าเราจะไปเล่นดู ทุ่งนาหรือสวน หรือสนามเด็กเล่น งั้นเราไปด้วยนะประมาณนี้นะครับใช้คำพูดที่ไพเราะ ต่อมายิ้มแย้มและทักทายกันอ่าข้อนี้สำคัญมาก ข้อยิ้มแย้มนี่ ถ้าไปเจอเพื่อนแล้วทำหน้าบึ้งใส่ คิดว่าเพื่อนอยากจะเข้าไปหาไหมครับ ไม่เลยเขาคิดว่าอ๋อ เพื่อนเป็นอะไรสงสัยไม่อยากเล่นด้วยแล้วอืม ไปทำหน้าบึ้ง มีใครอยากจะเข้าหาไหมครับไม่มีแต่ถ้าเรายิ้มอ่าไปไหนเรายิ้มปึ๊บอ่าเพื่อนว่าไง เมื่อเรายิ้มตอนทักทายกัน อะไรอะไรก็จะดีขึ้นอ้าวเพื่อนอยากเล่นด้วยกับเรา เล่นด้วยแล้วมีความสุขไม่ใช่ว่าไปเล่นด้วยกันแล้วยิ้มไปทำหน้าบึ้งใส่กันไม่ดีต้องยิ้มแย้มสดใสตลอดเวลาอ่าไปไหนมาไหนเจอเพื่อนเราก็ต้องทักทายกัน อย่างเช่นเพื่อนชื่อเขียวไอ้เขียวกับดำ ก็จะเจอไอ้ดำเดินผ่านแต่ทักเขียวเขียวไปไหนอย่างนี้ เขียวบอกว่าไปตลาด ก็ประมาณนี้นะครับ การทักทายกัน ต่อมานะครับอ่าลักษณะของเพื่อนร่วมกลุ่ม เพื่อนร่วมกลุ่ม ลักษณะของเพื่อนร่วมกลุ่มที่ดีนะครับผมคำว่าเพื่อนร่วมกลุ่มก็คือ ไม่ว่าจะเป็นร่วมกลุ่มทำอะไรสักอย่างคำว่าเกินสองคนขึ้นไปถือว่ารวมกลุ่มหรือร่วมกลุ่มกันนั่นเองนะครับ ลักษณะของเพื่อนร่วมกลุ่มที่ดีหนึ่งนะครับ รู้จักหน้าที่ของตนเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลาคุณครูสั่งให้นักเรียนทำงานเป็นกลุ่มนะครับอ่าคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ เขาจะแบ่งแบ่งงานให้ แบ่งงานให้ตามหน้าที่ของเรา เราถนัดอะไรเราก็แบ่งสมมติว่ากลุ่มหนึ่งมีสี่คนอ่าก็แบ่งหน้าที่ตามใบงานของเราที่เรารับผิดชอบ คนนี้วาดรูป คนนี้เขียนตรงสือสวย คนนี้ทำวาดรูปไปนะครับ แบ่งตามหน้าที่ของเราทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วถึงไปช่วยเพื่อนนะครับผม ต่อมาสองนะครับ ไม่เห็นแก่ตัวอ่าข้อนี้สำคัญมาก ไม่ใช่ว่านี่ไม่ใช่งานของฉัน ฉันไม่ทำนะครับ ไม่ได้นะครับ เมื่อเวลาที่เราเดือดร้อน เราทำงานของเราแล้วไม่เราเราไม่สามารถทำได้หรือติดขัดอ่าถ้าเราเห็นแก่ตัวนะครับ อาจจะอาจจะมีผลกระทบนะครับ ก็คือเพื่อนอาจจะไม่ช่วยเราเมื่อเราเห็นแก่ตัวแล้ว เพื่อนว่าโอ้คนนี้เวลาเรามีงานเพื่อนไม่เห็นช่วยเรา เราจะไปช่วยเขาทำไมแน่เห็นไหมแต่ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวอ่าเราทำงานเราเสร็จ เราก็ไปช่วยเพื่อน หรือว่าเฮ้ยเพื่อนครับ มีอะไรให้เราช่วยไหมอ่าไม่ว่าเอ้าพอดีเลยช่วยเราหน่อย เราไม่ได้ตรงนั้น เราไม่ได้ตรงนี้ เราทำงานไม่ได้ตรงนี้นะครับ นี่คือไม่เห็นแก่ตัวสามนะครับ ช่วยเหลือส่วนรวมอ่าที่ครูกล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คืออาจจะมีการช่วยเหลือส่วนรวมนะครับ ก็คือทำงานตัวเองเสร็จนะครับ แล้วเราไปช่วยเหลือเพื่อน หรือเรือเราอาจจะทำงานของกลุ่มเราเสร็จอ่าแล้วเรากลุ่มเพื่อนยังทำไม่เสร็จ หรือติดขัดอะไร เราก็ลงมืออาสาไปช่วยเพื่อนของเราว่ามีอะไรให้เราช่วยไหมกลุ่มกลุ่มนายอ่ะกลุ่มเราเสร็จแล้วนะประมาณนี้นะครับผมอ่าการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ร่วมกับผู้อื่นผู้อื่นนะครับ ทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เพื่อให้งานนะครับ บรรลุสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างเกี่ยงกัน ต่างคนต่างเกี่ยงทำงาน โอ้งานนี้ฉันไม่ทำหรอกงานนี้เราไม่ทำหรอกเราขี้เกียจไม่ใช่หน้าที่เราอ่าถ้าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่วมมือต่างฝ่ายต่างร่วมมือนะครับ งานนั้นก็จะออกมาเสร็จอย่างเช่น การกวาดโรงเรียนอ่าการกวาดไม่ใช่การกวาดโรงเรียนไม่ใช่ไม่ใช่แต่การกวาดโรงเรียนกวาดบ้านก็ได้ถ้าเรากวาดช่วยแม่ งานมันก็จะสำเร็จ ไว นะครับอ่าถ้าแม่ทำคนเดียวก็จะช้าสักหน่อย นะครับ อ่าสรุปบทเรียนของเรานะครับ ก็คือ การที่จะรู้จักเพื่อนที่ดีการที่เป็นเพื่อนที่ดีหนึ่ง มีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกัน สองนะครับช่วยเหลือเมื่อเพื่อนมีปัญหา สามใช้คำพูดที่สุภาพ และสี่สุดท้ายนะครับ ยิ้มแย้ม ทักทายก็คือ ตามที่บอกไปยิ้มแย้มและทักทาย สิ่งที่ดีที่สุดในการทักทายคนอื่นหรือในชีวิตประจำวัน ถ้าเรายิ้มแย้มคนรอบข้างก็จะมีความสุขนะครับผม มาถึงใบงานของเรานะครับอ่าให้นักเรียนนะครับทำ ใบงานหน้าที่สิบหกนะครับ ถึงหน้าที่สิบเก้านะครับอ่า หน้าที่สิบหกนะครับ เขาว่า ข้อหนึ่งนะครับให้นักเรียนนะครับ เขียนลักษณะของเพื่อนที่นักเรียนต้องการเป็นเพื่อนด้วยและเลือกลักษณะเพื่อนที่สำคัญที่สุดพร้อมบอกเหตุผล ส่วนข้อสองใหญ่นะครับก็คือบอกความสำคัญของเพื่อนแล้วยกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเพื่อน ต่อมาหน้าที่สิบเจ็ดนะครับ บอกว่าให้เรียนทำเครื่องหมายขีดถูกนะครับ หน้าข้อที่แสดงพฤติกรรมของเพื่อนที่ดี อ่า หน้าที่สิบแปดนะครับ เขาบอกว่าให้อ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้ แล้วบอกความสำคัญของเพื่อน แต่ละข้อก็จะมี สถานการณ์ขึ้นมานะครับอ่าเขาบอกว่าเพื่อนคนนี้สำคัญอย่างไร และสุดท้ายหน้าที่สิบเก้านะครับให้นักเรียนนะครับ ทำแบบฝึกหัดนะครับให้ว่ากากบาท คำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ มีห้าข้อนะครับอ่า สำหรับการเรียนการ การเรียนการสอนวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ